ตัวเท่ากันเลยอ่ะ
บ้า บ้าคนดีก่อน
ตำรวจอะไรเนี่ย
รับได้ไหมล่ะ
พี่แกกำลังจะหยิบ
อะไรอ่ะ
แมวแมว มันจับหนูอยู่มันจับหนูอยู่
พูดจริงปะเนี่ย
ล้อเล่น มันมีแค่นี้แหละ
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
มันกัดกันอยู่
มันออกแนวน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ไงเนี่ยรถกรีดกรีดลั่นรถเลยอ่ะเชี่ย
แล้วทำไมไม่ดังล่ะ แล้วพ่อแม่แขวนไว้ตรงไหน
ก็แขวนไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเซ็นเซอร์เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวว่า
แกล้งเพื่อนอะไรจะร้องตลอดทั้งทางเวลาเอาขึ้นรถไปกลับบ้านก็ร้องตลอดทางที่เดินกลับอะ
มันมีที่กด
เนี่ยปิดแล้ว
โอเค
หยิบรองเท้าให้นะ ยังไม่ได้ล้างมือเมื่อกี้กับโควิด อร่อยดี โอ้ยบ้านใจทำอะไรอ่ะ
พี่เหมียวโทรมา
เบื่ออีกแล้วนะสองคนแล้วนะที่เบื่อ ปากก็บอกเบื่อ ปิดได้ห้ามปิดได้
ถ่ายเลยกับลูกแล้วกัน
วันนี้เหมือนเรามา on tour กับเบอร์ซ่า
โคตรเหนื่อยอ่ะ ขับรถเลย
อยากจะถาม
ดีไม่ออกเลย
ไปบึงอ่ะ
ต่อให้แววตาคู่นั้นของเธอ ที่เจอวันนี้จะเหมือนรัก